ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ทางคนจับก็ว่าตรงนี้
ตรงนี้
คนถูกจับก็ว่าตรงเนี้ยแปลงนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แปลงที่เรายืนอยู่นี่มันคือแปลง 62ในแผนที่ไหม
ทำต่อเนื่องมา4 ปีละ
ตรงไหม
มันเป็นข้อมูลของป่าไม้หรือว่าเป็นคนทำ
ใครเป็นคนลงแผนที่ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเขียนได้ทำได้แต่ในข้อเท็จจริงเราต้องดูข้อเท็จจริง
นั่นเป็นเรื่องของพวกเราที่ว่าเราจะอยู่ด้วยกันยังไงเนี่ย
กรณีพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับชุมชนในเขตป่าเกิดขึ้นตลอดเวลา
คือเรื่องของที่ทำกินเรื่องของแนวเขตไม่ชัดเจนชาวบ้านก็บอกว่าอุทยานมาประกาศทับที่ชาวบ้าน นะแล้วก็อุทยานก็บอกว่าชาวบ้านนั่นแหละบุกรุกที่อุทยาน
ปัญหาหลักคือความเข้าใจเรื่องแนวเขตไม่ตรงกัน ทั้งรัฐและชาวบ้านอ้างแผนที่ที่ต่างฝ่ายต่างทำขึ้นซึ่งมีความคลาดเคลื่อนและไม่เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย
ก็บอกตรงๆว่าแผนที่เดิมที่ทางอุทยานใช้น่ะเป็นแผนที่1:50,000 ซึ่งเมื่อ ขีดเส้นแนวเขตต่างๆมันอาจจะมีการทับซ้อนกันอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนของการใช้เครื่องมือก็คงจะต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้น นะครับเพื่อที่จะเข้าไปสู่ความเข้าใจร่วมกันได้ให้มันชัดเจนครับ
GIS หรือระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้แผนที่แม่นยำและสามารถหยิบข้อมูลมาใช้งานได้จริงโดยใช้ภาพถ่ายทางอากาศสัดส่วน 1:4,000
เริ่มตั้งแต่สำรวจพื้นที่ลงไปสำรวจในสนาม เก็บข้อมูลในสนาม นำข้อมูลที่ได้ในสนามเนี่ยมาเข้าสู่ระบบสารสนเทศ ให้เป็นฐานข้อมูลที่ใช้ในโปรแกรมทาง GIS
GIS เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยแต่จะไม่เกิดประโยชน์หากขาดการยอมรับร่วมกันของทุกฝ่าย ปี 2551 มีประกาศจังหวัดเชียงใหม่เรื่องการจัดระเบียบที่ดินในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มและอำเภออมก๋อยเพื่อให้เกิดกลไกความร่วมมือระหว่างภาครัฐองค์กรชุมชนและองค์กรพัฒนาเอกชนในการจัดเก็บข้อมูลเพื่อวางแผนการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากที่ดินและป่าไม้
ก็คือทั้งผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านเป็นห่วงว่าถ้าจัดการกันเองเนี่ย มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ ก็อยากจะให้ทาง ฝ่ายปกครอง ตำรวจและก็ป่าไม้เข้าไปดำเนินการด้วย ตรงนี้ขอยืนยันว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่พร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการ
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านสำรวจพื้นที่โดยใช้เครื่องจับพิกัด GPS เป็นมิติใหม่ของการจัดการและรับรู้ร่วมกันเพื่อให้แผนที่ที่ทุกฝ่ายใช้อ้างอิงอยู่บนฐานข้อมูลชุดเดียวกัน
2045641
เป็นไร่ถาวรนะครับเนาะ
ตัวนี้ไร่ถาวร
ไร่ถาวรประเภทใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยแนวขอบเขตระหว่างเขตป่ากับพื้นที่ทำกินมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่มันไม่มีการจับพิกัดอะไรพวกนี้เนาะก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ชัดเจนขึ้นมาอีกหน่อย
คือจะเดินในลักษณะขอบเขตพื้นที่ทำกินกับพื้นที่ป่าเพื่อไม่ให้มีการบุกรุกกันไม่ให้มีการขยายเพิ่มครับสมมติว่าถ้าเจ้าหน้าที่มาเดินเองก็ทำได้แต่ทางคณะทำงานนะครับอยากจะให้ ผู้นำชุมชนหรือว่าเจ้าของแปลงพื้นที่มาดูขอบเขตร่วมกันคือมันจะเป็นการแบ่งเขตการเขตให้ชัดเจน
ภาพรวมๆแล้วชาวบ้านก็สบายใจครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ ชาวบ้านทุกคนมันก็รักป่าเหมือนกันเนาะเขาก็ไม่บุกรุกแล้วแต่ ถ้ามีโครงการนี้มาช่วยก็เป็นโอกาสที่ดีของชาวบ้านเนาะ
นำเข้าข้อมูลและพิกัดลงในโปรแกรมเพื่อประมวลภาพการใช้ประโยชน์ที่ดินในแต่ละพื้นที่
อย่างแผ่นแรกเป็นภาพถ่ายทางอากาศแผ่นใสแผ่นที่2สีชมพูนะครับก็จะเป็นข้อมูลแปลงที่ดินเราจะทำการเก็บข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่าในแปลงแต่ละแปลงเนี่ยมีการถือครองโดยใครนะครับ
ก็ถือว่าข้อมูล GIS เป็นข้อมูลที่ใหม่แล้วก็มีความสมบูรณ์มีข้อมูลที่ตรงกันคงต้องใช้ความเชื่อมั่นของทุกคนนั่นแหละว่าทุกคนเชื่อมั่นในระบบของข้อมูลนะครับก็คิดว่าเครื่องมืออย่างนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่ มีประสิทธิภาพในการที่จะบริหารจัดการพื้นที่ได้
ก็แปลง62
แปลงที่62เนี่ย
แผนที่ GIS ช่วยแก้ปัญหาให้กับชุมชนได้อย่างไร มีกรณีตัวอย่างที่ลุ่มน้ำแม่เตี้ยแม่แตะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ลุ่มน้ำแม่เตี้ยแม่แตะมีความขัดแย้งระหว่างคนบนดอยกับคนพื้นราบมาอย่างยาวนานแต่หลังจากหันมาพูดคุยสร้างกลไกกรรมการลุ่มน้ำจัดการร่วมและสำรวจแนวเขตร่วมกับอุทยานแห่งชาติออบหลวงทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงอย่างเห็นได้ชัด
ถ้ายึดกฎหมายเกินไปทำงานบ่ได้ กฎหมายเนี่ยเอาไว้ตั้งหลัง เอาความถูกต้องเราเอาความเป็นจริงเนี่ยมาทำก่อน
การบุกรุกน้อยลงเพราะว่าชาวบ้านมีส่วนร่วมในการทำแผนที่ แล้วก็ชาวบ้านเองก็ให้การยอมรับเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่อุทยานว่าจะไม่บุกรุกอีกแล้ว โดยที่ใช้หลักการของ GIS มาทำเป็นหลักฐานในการพิสูจน์และก็ข้อต่อรองแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ถ้าจะไปดำเนินการจับกุมอะไรต่างๆก็สามารถที่จะชาวบ้านก็อ้างได้ว่าไม่ได้ลุกพื้นที่ใหม่เป็นการรอการพิสูจน์สิทธิ์ตามมติครม. 30 มิถุนายน 2541 นะฮะให้ชะลอการจับกุมให้ทำกินไปได้ตามมติดังกล่าวนะเป็นการแก้ปัญหาระดับหนึ่งความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าที่ของรัฐก็ลดลงที่บ้านปากกล้วยก็เหมือนกันนะฮะมีชาวบ้านจากข้างล่างไปบุกรุกพื้นที่ใหม่เขาอ้างว่าเป็นที่ทำกินเดิมเราก็แผนที่มาดูแล้วก็ให้คณะกรรมการหมู่บ้านมาดูไม่ใช่ที่เดิมเราก็ดำเนินการตามกฎหมายก็ไม่มีข้อถกเถียงไม่มีข้อขัดแย้งบ้านอยู่ตรงไหนที่ทำกินอยู่ตรงไหนเราก็รู้ไว้นะเป็นหลักฐาน หลังจากที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตัวหัวหน้าหน่วยงานก็ดีหรือว่าเปลี่ยนแปลงผู้นำหมู่บ้านก็ดีไม่ต้องเป็นข้อถกเถียงในวันข้างหลัง
นอกจากแก้ปัญหาระหว่างชาวบ้านกับรัฐแล้ว GIS ยังช่วยไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งในระดับชุมชน หากสมาชิกบุกรุกจริง คณะกรรมการหมู่บ้านสามารถลงโทษในเบื้องต้นตามระเบียบของชุมชน โดยไม่จำเป็นต้องใช้กฎหมาย
คือเราจะใช้กรรมการชุมชนเป็นผู้ตัดสิน เมื่อชุมชนตัดสินแล้วไม่ได้รับการยอมรับจากผู้บุกรุก เราก็จะแจ้งความให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานเข้ามาพิสูจน์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อลงบันทึกและก็ถอดถอน ถ้าไม่มีการยอมรับก็ดำเนินการตามกฎหมายของอุทยานต่อไปครับผม
นอกจากนี้ชุมชนสามารถสำรวจและเพิ่มเติมข้อมูลด้านอื่นลงในแผนที่ เพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆอย่างมีเหตุผล เช่น กรณีไฟป่าและวิกฤตหมอกควัน ซึ่งชาวบ้านมักตกเป็นแพะรับบาป เราสามารถใช้ GIS เพื่อชี้ให้เห็นว่าชุมชนมีการจัดการไฟป่าอย่างเป็นระบบ ถือเป็นการเสนอทางออกให้สังคมไปพร้อมกันด้วย ว่าจะจัดการสถานการณ์นี้ได้อย่างไร
ตัวแนวกันไฟนี่ก็จะเหมือนแผ่นใสแผ่นอีกแผ่นหนึ่งที่เก็บข้อมูลเฉพาะแนวกันไฟ ข้อมูลนี้ก็จะทำการซ้อนเข้าไปได้นะครับ อย่างแนวกันไฟผมก็จะกำหนดให้เป็นลักษณะของเส้น แล้วก็มีกากบาทสีแดงไว้นะครับ พอเราเปิดเราก็จะเห็นว่ามีการทำแนวกันไฟล้อมรอบพื้นที่ ทีนี้เราก็จะมีข้อมูลตัวอื่นอีกอย่างเช่น พื้นที่เสี่ยงเกิดไฟกำหนดให้เป็นสีเหลืองนะครับ อาจจะลักษณะอยู่ใกล้แนวถนน หรือไม่ก็คือเป็นลักษณะของป่าที่มันมีการสะสมของเชื้อเพลิงเยอะรวมถึงพื้นที่ไหนที่มีความเสี่ยงมากๆ พอมันเกิดไฟความรุนแรงของไฟมันจะเยอะนะครับ ก็ทำการลดความรุนแรงลงก่อน ก็จะมีการทำการชิงเผา ก็คือเผาเมื่อเชื้อเพลิงยังน้อยอยู่ ตัวฐานข้อมูลก็จะทำหน้าที่ตอบโจทย์ได้ว่าชุมชนในเขตป่าไม่ได้เป็นต้นเหตุในการทำให้เกิดไฟป่า หรือว่าทำให้เกิดหมอกควัน แต่ว่าเรามีการจัดการในพื้นที่
โจทย์การใช้ GIS ของแต่ละชุมชนแตกต่างกันไป กรณีพิพาทในพื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติแม่โถ ซึ่งซ้อนทับที่ทำกินและที่อยู่อาศัยของชุมชนดั้งเดิม ชาวบ้านใช้ฐานข้อมูล GIS ในการต่อรองให้อุทยานปรับแนวเขต
พื้นที่เตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติแม่โถนะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะของบริเวณที่เป็นสีเหลืองนะครับ สีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยนะฮะจะเป็นลักษณะที่นาที่สวนที่ไร่หมุนเวียน ซึ่งพอเรานำมาเปิดซ้อนทับ เราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่สีชมพูเข้มๆเนี่ยนะฮะคือเป็นที่ทำกินของชุมชน แต่อยู่ในเขตเตรียมประกาศอุทยานแห่งชาติแม่โถ
เมื่อก่อนชาวบ้านอยู่ประมาณ200 ปีแล้วนะถ้าเข้าแบบนี้ไม่ได้ชาวบ้านเดือดร้อนเลยนะเดือดร้อนมากเลยถ้าได้ดูแผนที่แบบเมื่อกี้นะ ชาวบ้านไม่ยอมแล้วครับ
13 หมู่บ้านเนี่ยคุณจะเจอที่มากที่สุดคือแม่แอบหมู่บ้านหนึ่งหมู่ที่7นะครับประมาณ 7,000 ไร่ โดยขีดในแผนที่แล้วก็ที่มูลที่มาแก้ไขคือหมายถึงว่าเราตั้งคณะกรรมการป่าไม้ก็เป็นมีส่วนร่วม อุทยาน ต้นน้ำ หน่วยป้องกัน
ที่มีการพูดคุยกันก็คือว่าอาจจะมีการเดินสำรวจใหม่อีกรอบนึงเพื่อปรับแก้แนวเขตให้มันตรงกับสภาพปัจจุบันขึ้น
พูดถึงว่า จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากอดีตได้อย่างไร นะครับ ก็ถือว่าการทำงาน ก็เข้าสู่ในระบบที่ว่าน่าจะ เชื่อมและประสานกัน เข้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ปัจจุบันการขับเคลื่อนชุมชนโดยใช้ฐานข้อมูล GIS กำลังเดินหน้าในหลายพื้นที่ โดยปรับใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ทั้งสำรวจขอบเขตที่ทำกิน ใช้เจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นฐานข้อมูลสำหรับพิสูจน์สิทธิ์และขอออกโฉนดชุมชน ใช้ประกอบการวางแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ รวมทั้งกรณีต่อสู้คดีในชั้นศาลสามารถใช้แผนที่เป็นหลักฐาน ซึ่งมีพลังและน่าเชื่อถือไม่แพ้พยานบุคคล GIS จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชุมชน สามารถต่อรองและเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างเป็นธรรม เป็นข้อมูลสำคัญในการจัดทำข้อบัญญัติท้องถิ่น และอาจพัฒนาสู่การรับรองสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะโฉนดชุมชนต่อไป
ก่อให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างชาวบ้านที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติ ก็ไม่ให้ก่อให้เกิดการที่จะไปจับกุมชาวบ้านนะแล้วชาวบ้านก็ ไม่บุกรุกพื้นที่ป่า
ถ้าชุมชนยอมรับกติกาตัวนี้เนาะ แล้วก็หน่วยงานก็ให้ความร่วมมือเนี่ยผมคิดว่าแก้ปัญหาได้จะเกิด 100% อย่างน้อยๆก็มีความยุติธรรมหรือว่าไม่เกิดความเหลื่อมล้ำทุกวันนี้มันมีความเหลื่อมล้ำอยู่
รูปธรรมที่เกิดขึ้นในหลายชุมชนช่วยยืนยันถึงพลังและคุณค่าของระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ แต่ลำพังชุมชนเองมีข้อจำกัดในการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ ถ้า GIS ช่วยให้ประชาชนมีอำนาจมีขีดความสามารถในการเข้าถึงความเป็นธรรมและช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้จริงคำถามจึงมีเพียงว่าจะขยายผลอย่างเป็นระบบได้อย่างไร